สวัสดีธรรมชาติ
สำหรับวันนี้นะคะ เราแวะกลางทางเช็คลมยางก่อนที่จะไปนะคะ โอ้โห เขาถ่ายวิดีโอจะลงคลิป
เราจะส่วนมากเราจะวิ่งตามรถฟางรถสวน แล้วก็รถอะไรสักอย่างที่ใหญ่ๆ
ถึงแล้วดงพญาเย็นแคมปิ้ง
เดี๋ยวขอไปฉี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อ กับข้าวเพิ่มกันแป๊บเดียว
ตอนนี้เรากำลังจะออกไปซื้ออาหารเสบียงและ ของใช้ที่ขาดกันนะคะ
และตอนนี้ไม่มี 4G นะคะ
และตอนนี้ไม่มีสัญญาณนะคะ เราก็ถ่ายกันกับ GoPro 7 นะคะ และเรา ร้อนมากเลยค่ะเมื่อกี้ในแคมป์ แทบหายใจไม่ออกเลยค่ะ ใครที่ทนความร้อนไม่ได้นะคะ เราไม่แนะนำให้กางเต็นท์ในฤดูร้อนนะคะ <laughs> พี่ว่านดูซ้ายดิร้านขายอะไร
น้ำตกไก่ย่าง
เฮ้ยนี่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 
กับข้าว
นี่พี่ว่านบีบแต่ปะ เราต้อง
เราซื้อแค่เนื้อหมู
ซื้อได้ไหมซื้อได้ไหมคะ
เมแต่ว่าจะจอดยังไง
ก็เดี๋ยวไงก็เขาจอดแล้วก็จอด ตอนนี้นะคะ เรามาเจอรถกับข้าวค่ะ ซึ่งบังเอิญมากๆเลยค่ะ จอดสิคะคุณป้า คุณป้าคะ
น้ำกระเทียมดอง
อุ้ยจอดแล้วค่ะ ฮัลโหล
ขายยังไงคะ
เอาไปทำอะไร
ย่างค่ะ
คอหมูไหม
เอาเนื้อหมูติดมัน
เอาเนื้อมานะ
แล้วก็อะไรอีก ถามว่า
มีน้ำกระเทียมดองไหมคะ น้ำกระเทียมดอง
ถามไปเลยมีอะไรบ้าง
ไข่ไก่ดิบมีแบ่งขายเอาไข่ไก่ดิบ
มี สรุปมา
อันนี้เท่าไหร่ โลนึง
อันนี้เหรอไม่
ครึ่ง3 ขีด
3 ขีด
หนูซื้อไม่เป็นอ่ะ
กินแค่2 คนนะคะ
ครึ่งโลไป
ครึ่งโล
ทำอะไรกินอ่ะ
ย่าง
ย่าง
ย่าง3 ขีดมันประมาณเนี้ยพอกินอ่ะ
ครึ่งโลเท่าไหร่อะคะ
ครึ่งโล90 บาท
3 ขีด4 ขีด
4 ขีดก็ขีดนึงมันก็ครึ่งโลละ
อ่ะโอเคครึ่งโลไม่ถ้าเหลือหนู
หั่นให้หนูหน่อยนะ
ไม่มีตู้เย็น
มันไม่มี
ไปกันต่อค่ะคุณพี่ มันโชคดีแค่ไหนที่เรามาเจอรถขายกับข้าวนะคะ ต้องซื้อนมนะคะหิวนมตอนดึก อาหารกันหิวตอนดึกของเรานะคะ
ตะกี้ลืมกดนะคะ อันนี้คือนมของเรานะคะ เดี๋ยวถ้าไม่กินนมจะนอนไม่หลับ
นะคะ อันนี้คือแก้ว แก้วเล็ก Tupperware นะคะ มี2ชุด และมีอีกคนนึงมาแบบไม่ได้นัดหมาย และนี่คือแก้วของเขา
เข้าสถานที่มาแบบเซอร์ไพรส์นะคะ
อันนี้คือแก้วของเขาให้
อันนี้คือแก้วของเขา
กินเบียร์
ฝนตกค่ะทุกคน 150หรอ 120ป่ะ ฝนตกค่ะทุกคน เหมือนจะมีฝนตกลงมา มืด นี่ครับ นี่ครับ ตะเกียงของเราครับ ไฟของเรานะคะ ดินเนอร์ค่ะ <laughs> ดินเนอร์พี่ว่านั่งตรงข้ามหนูสิ ดินเนอร์นะคะ ในป่า และงาน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลา 8 โมง ตื่นแล้วนะคะ ง่วงมากเลย จะต้องไปล้างหน้าแปรงฟัน
เรากำลังจะลง
รีวิวสวยมาก
และนี่ก็เป็นน้ำตกหน้าแคมป์ของเรานะคะ
พี่ว่าน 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 ไปอีสานก่อนนะ
และนี่ก็จะเป็นทางเข้าป่าดงพญาเย็นนะคะ
เลยน้องพันน่าจะไม่เคยมา
ถ้านครราชสีมาเป็นภาคอีสานเหรอ เอาสระบุรี เดี๋ยวไปสระบุรีก่อน นครราชสีมาเราจะเดินไปนะคะ เส้นทางธรรมชาติดงพญาเย็นตะกี้เราก็มาจากดงพญาเย็นแต่หนูไม่รู้ว่า อะไรมันคือดงพญาเย็นบ้างนะคะ เราก็เดินไป
เห็นปะ หมวกหนู หมวกใหม่นะคะ หมวกใบแรกของการแคมปิ้ง natyaisme เห็นปะ
เราก็มาพบกับธรรมชาติแท้ๆที่เงียบ ไม่มีคนนะคะ ดงพญาเย็น
อ่านประวัติกันค่ะ
อ้าวชัยภูมิเหรอ ดงพญาเย็นนะคะ ต้องแข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะเดินผ่านได้ เป็นพื้นที่ในตำนานนะคะ ดงพญาเย็นในอดีตเขาบอกว่าต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งเท่านั้นเขาต้องเดินผ่าน คนที่เป็นโรคต่างๆ เป็นดินแดนที่แบบเกิดโรคต่างๆในอดีต ไม่มีการเดินทางแบบรถนะคะ มีการเดินเท้าแล้วก็เสลี่ยงเท่านั้น แต่วันนี้เราได้เข้าป่าแล้วนะ ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะไม่ได้เดินป่า พี่ว่าหนูกลัวมัน ไปเถอะ ไปกัน
กลัวทำไมต่างคนต่างอยู่
ฮะ
กลัวทำไมต่างคนต่างอยู่
เขาจะรู้ป่ะว่าเราคนด่าอยู่ นี่เข้าป่าแล้วพี่วีไม่มา เขาเสียได้ปะ
พี่บีบอกพี่จะเดินเหนื่อย
ชั้นที่6แล้วนะคะ จะบอกว่าว้อนการเดินป่ามา หลายเดือน หลายหลายและหลายค่ะ เพื่อนเพิ่งจะ ให้โอกาส
เสียงน้ำตกคือได้มาก แต่ละจุดก็มีป้ายบอกนะคะว่าเล่นน้ำได้หรือไม่ได้ เฮ้ยแบบคือแบบ มันสวยมากเลยแก ต้องกลับแล้วนะ โหน้องวัวเต็มเลย หลังจากนั้นก็แวะร้านกาแฟนิดหน่อยแล้วก็กลับกรุงเทพกันแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย